KnockKnockBoys บ้านหนุ่มโสดโหมดพร้อมเลิฟถือฤกษ์ดีในวันอังคารที่ 28 พฤษภาคมที่ผ่านมาจัดพิธีบวงสรวงเปิดกล้องซีรีส์โดยได้รับเกียรติจากคุณกนกพร ผู้จัดการ WeTV ประจำประเทศไทย คุณแนททักษยา ผู้บริหารกองทัพโปรดักชั่นรวมด้วยนักแสดงเข้าร่วมพิธีบวงสรวงกันอย่างคับคั่งค่ะ อาทิเบสวินทวิน เซ้งวิชัย เจ้านายจิรพัฒน์โนเกียชวินวัฒน์พักชวิตพงศ์มอนเตชิน กีตาร์ทันทิตา นายากรวิยา และมีพี่ๆสื่อมวลชนและบรรดาแฟนคลับเข้าร่วมงานค่ะ ณ ด้านหน้าอาคารโมเดิร์นทาวน์สามารถรับชมเรื่อง Knock Knock Boys บ้านหนุ่มโสดโหมดพร้อมเลิฟพร้อมกันทั่วโลกทุกวันพฤหัสเวลา 20 นาฬิกา เริ่มวันที่ 30 พฤษภาคมที่ผ่านมาที่ทางแอปพลิเคชัน WeTV ค่ะ
สวัสดีครับ ผมโนเกียนะครับ ครับผม
ครับ
ครับรับบทเป็นอันมอนครับผม
ครับผม
ครับเจ้านายนะครับรับบทเป็นลาเต้ครับผม
ครับ
สวัสดีครับผมเบนรับบทเป็นพีคครับ
ครับสวัสดีครับผมเซ็งรับบทเป็นธันวาครับ
สวัสดีค่ะ พี่แนทค่ะ รับบท <laughs>
ผู้จัดครับผม
ผู้จัด
เป็นผู้จัดผู้ผลิตค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะเจี๊ยบค่ะ รับบทเป็นแพลตฟอร์ม WeTV ค่ะ
ครับ
ค่ะ ก็สำหรับโปรเจกต์ Knock Knock Boys นะคะ ที่มาที่ไปก็จริงๆนับว่าเป็นเรื่องแรกที่ เรา ตั้งใจที่จะสร้างสรรค์ในรูปแบบที่ไม่ได้มาจากบทประพันธ์นะคะ ก็คือในทีมงานเองเนี่ยเราก็มีการคุยว่าเราอยากลองทำอะไรใหม่ๆดูบ้างอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็มีไอเดียว่าเอ๊ะอยากทำคอนเทนต์ที่เหมือนแบบมีหนุ่มโสดมาอยู่บ้านเดียวกัน คอนเซ็ปต์มันประมาณนี้ก่อนเริ่มแรกแล้วก็เลยชวนทางพี่แนทนะคะบ้านกองทัพมาคุยว่าเรามีไอเดียประมาณนี้แล้วเราอยากจะต่อยอดกันอย่างไร ก็เลยเป็นที่มาที่ไปของโปรเจกต์ Knock Knock Boys ในวันนี้ค่ะ ก็สำหรับเรื่องนี้นะคะเรามองว่าจริงๆซีรีส์วายก็มีอยู่ในประเทศไทยมาแบบเกือบๆจะ10 ปีแล้วนะแล้วก็ในหลายๆ product อะค่ะมันก็จะมีเรื่องของว่าเป็นนักเรียนบ้างนักศึกษาบ้าง เราก็รู้สึกว่าเราอยากแหวกออกจากพล็อตเดิมๆนะคะแล้วก็ ในครั้งนี้เราก็เลยรู้สึกว่าเราอยากให้มันมีความแบบทะลึ่งทะเล้นของเด็กๆมากขึ้น ก็เลยรู้สึกว่าเรื่องนี้น่าจะมีความกลมกล่อมในเรื่องของ ความเป็นเด็กผู้ชายอยู่ในบ้านเดียวกัน แล้วก็ทำให้มีความแตกต่างของซีรีส์ก็นักแสดงก็ต้องบอกว่าเป็นความโชคดีแล้วก็เป็นความภาคภูมิใจของ WeTV นะคะที่เราได้ มีโอกาส ทำงานกับอย่างแรกเลยได้ทำงานกับ Headliner Thailand เป็นครั้งแรกในโปรเจกต์นี้นะคะแล้วก็ได้น้องเบสมานะคะแล้วก็อีก 3 ท่านของศิลปินของ Headliner ไม่ว่าจะเป็นเซ้งเจ้านายแล้วก็โนเกียก็ต้องบอกเลยว่าการคัดเลือกนักแสดงก็ค่อนข้างเข้มข้น แล้วก็ได้มาถึงแม้ว่าจะเป็นหน้าใหม่อะค่ะแต่ว่าน้องๆเองก็มีความตั้งใจในการทำงาน แล้วก็ลงเวิร์กช็อปเยอะนะคะ แล้วก็แต่ละคนก็ศึกษาในเรื่องของคาแรคเตอร์ตัวละคร แล้วก็ตั้งใจที่จะ นำเสนอออกมาอย่างเต็มที่ค่ะ
ต้องบอกว่าจริงๆคอนเซปต์ของ Knock Knock Boy เนี่ยสนุกมาก มันเริ่มมาจากการที่แบบเราไปนั่งฟังเด็กๆเขาคุยกัน ในวงแล้วเราก็แบบโหเวลาหนุ่มๆเขาอยู่ด้วยกันมันแบบมันแซ่บเนาะมันเขาคุยอะไรกันสนุกจังเลยอย่างเงี้ยค่ะก็เลยเป็นไอเดียว่าแบบเฮ้ยถ้าเราทำซีรีส์ที่เป็นแก๊งหนุ่มโสดมาอยู่บ้านเดียวกันแล้วมาแบบมีภารกิจเดียวกันในการทำเรื่องสนุกๆอย่างเงี้ย ก็น่าจะเป็นอะไรที่แปลกใหม่ดี แล้วก็ไม่เคยเห็นในวงการซีรีส์วายของเรานะคะต้องบอกว่าเป็นแบบใหม่แบบสับจิ้นมีทุกรสค่ะต้องบอกว่าน้องนบอยมีทุกรส จิ้นก็มีแบบจิกหมอนเลยนะจิ้นก็มีแซบก็มีสนุกก็มาอย่างเงี้ยค่ะกว่าจะได้แก๊งนี้มาเนี่ยคาดว่าน่าจะมาสักประมาณแบบ 3,000 คนน่ะกว่าจะได้แก๊งโอ้โหคือแบบนั่งดูกับทีมโปรดิวเซอร์ของทาง
เยอะเยอะจริงๆ
WeTV อะค่ะแบบกี่วันก็ไม่รู้อะแบบโหวันหนึ่งดูแบบดูเป็นร้อยคนอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆแบบเป็นเดือนๆอย่างเงี้ยค่ะกว่าจะได้แบบ ทั้ง4คนมาที่มีความสามารถรูปหล่อเห็นไหมคะลูกๆแบบว่าหล่อทุกคนหน้าตาดีมีความสามารถตั้งใจอย่างเงี้ยกว่าจะได้แก๊งนี้มานะคะ
ครับผมรับบทเป็นพีคครับก็พีคก็จะเป็นหนุ่มโปรแกรมเมอร์ที่หนีปัญหาที่เป็นความสัมพันธ์มาครับมาอยู่ที่บ้านหลังนี้ประมาณนี้ครับผมไม่ spoil เยอะ
ธันวาครับรับบทเป็นธันวาผมเซ็งรับบทเป็นธันวาครับก็เป็นหนุ่มเนี้ยบครับที่เพิ่งเรียนจบมาแล้วกำลังมองหางานอยู่ครับซึ่งจริงๆเนี่ยธันวามีความฝันอยากเป็น food reviewer แต่ว่าด้วยความที่เงินมันไม่ดีขนาดนั้นเขาก็เลยต้องเลือกระหว่างสิ่งที่ชอบกับสิ่งที่ใช่ครับผม
ครับสำหรับลาเต้นะครับก็เป็นหนุ่มที่ เพย์บอยกวนๆนะครับเป็นหนุ่มที่เล่นกวนๆแล้วก็เป็นแบบหนุ่มมหาลัยที่ ไปสายบ่อยๆใช่เลยต้องหาบ้านเช่าที่แบบว่าอยู่ใกล้มหาลัยครับผม
ส่วนผมครับ น้องเล็กสุดครับ ก็ซนครับหนีแม่มาเช่าบ้านครับ เพราะว่าอยากมีชีวิตเป็นของตัวเองครับ แล้วก็ เป็นตัวแปรสำคัญนะครับ ที่ทำให้พี่ๆได้มาพิชิตค่าเช่ากันครับ
โอเคครับ
ค่ะก็ขอฝากนะคะซีรีส์ วายปรากฏการณ์แบบใหม่แบบสับนะคะ ก็อยากเชิญให้ทุกคนนะคะ มาร่วมกันรับชมโปรเจกต์ Knock Knock Boys ของ WeTV Original นะคะ ได้ที่ WeTV Application ค่ะ